อ่ะวันนี้ผมจะมาโชว์กระบวนท่าเพลงดาบซุบาราชินะครับผม กับตัว Yuki หวังว่าจะชนะอนาตาเนี่ยแหมมันต้องเท่ๆสักหน่อยไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะ
실험이 시작 되었습니다.
แล้วผมจับตัว Yuki นะครับผมปกติไม่ค่อยจับนะ
틀리지 않기 를 바라겠 습니다.
เพราะเล่นทีไรไม่เคยชนะกับเขาสักทีกับตัวนี้
쓸만한 게 있으려 나요?
แต่วันนี้ฮะอารมณ์มันมาว่ะ มันก็ต้องจับสักหน่อย อารมณ์มันอยากเท่อยากดูดีอยากหล่อ you know ขอจับ Yuki ซะหน่อยพระเอก <clears throat> พระเอก หน้าใส ใจซามของพวกเราทุกคนนะครับ
더 노력해 봐야겠 어요.
ผมก็จะได้ดาบมา
영 못 봐줄 정도는 아니 죠?
บอกเลยว่าดาบนี้ตีแรงมากนะฮะบิวนี่คือ สายรุนแรงนะผม
빈틈투성이에요.
โอ้แต่มันก็จะตีช้านิดๆนะฮะ
자주 할 일은 못 되는 것 같네요.
แต่เราเล่น Yuki เราไม่จำเป็นต้องตีไวอยู่แล้วก็ได้นะฮะ เล่นแรงๆไปเลยช็อตเดียวเอาให้ขี้
저
새 금지 구역이
แตกกันเลย
치킨 은 누 구 한 테
지 정 되 었 습니다.
ให้ร้องขอชีวิตกันเลย
해야 하 죠?
แต่นี้ไม่ต้องกลัวอดนะฮะ ของกินเพียบ
수영을 해본 흐트러지지 않겠어요. 이쪽입니다. 여기까지.
กูแตกไหมเนี่ย
이쪽입니다. 흐트러지지 않겠어요. 정확하게 베어드리겠습니다.
1분 후 항공 보급이 도착합니다. 생존자가 사 망했 습니 다.
먹을 것 도 쓸만한 것도 많아 보이군요.
โอ้ยเกือบแตกเกือบแตก เฮ้ย คนอะไรแตกง่ายจริงๆคนละแตกละ ของกินหมดฮะไอ้เมื่อกี้ที่คุยของกินเยอะ
그나 마 멀쩡한 집들이 있는 것.
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วจริงๆ โอ้ด้านหน้าเจอคนอีก
빈틈투성이에요.
โอ้อะไรนักหนาครับเนี่ย ให้ผมมีจุดยืนในสังคมบ้างเถอะ
그래도 좀 발전한 것 같습 니다.
ของฟาร์มอย่างดีเลยมาตายอย่างนี้ไม่ได้นะ
생존 자 가 사망했습니다.
เคแจ๋วผมได้ชุดเกาะมาเรียบร้อยละ
생존자가 사 망했습니 다.
ตอนนี้ก็ขาดอย่างเดียวครับผม
정 말 아까울 것 같아요.
ขาดหัวใจดวงน้อยๆของคุณผู้ชมนะครับผมอะไรวะเนี่ย
생존자가
อิจิกุรุเยนะฮะอิจิกุรุเย
1분 후 항공 보급이 도착 합 니다.
여 기 서 칼을 휘둘러도 되는 걸까요?
เนี่ย ตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมาย รีบจบบิวให้ได้ก่อน
정확하 게 베어드리 겠습니다.
ช้ามากตอนนี้ เสียเวลาตอนโดนไล่เย็ดตูดเมื่อกี้แหละฮะ
흐트러지지 않겠어요. 빈틈투성이에요.
누군가가 연쇄 처치 중입니다.
흐트러지지 않겠어요.
1분 후 항공 보급이 도착합니다.
โอ้
벗어날 수
จะปิงห่าเลยนะ
물 고기가 보이는 것 같은데
생존자가 사망했습니다.
안타깝네요. 잠시 집중.
벗어날 수 없을 것이다.
แตกไปมึงอ่ะ
생존자가 사망했습니다.
ของจริงของจริงครับคุณผู้ชม ไม่พูดเยอะอยู่แล้วของจริงอ่ะจำเป็นต้องพูดเยอะด้วยเหรอ
잘 쓰겠습니다. 물고기가 보이는 것 같 은데
อันยังไงก็ได้อะครับผมก็ผู้ชนะจะคุยอะไรก็ได้ครับผมคนที่ตายไปแล้วก็พูดไม่ได้ก็แค่นั้นเอง
숨을 고르는 편이 좋겠네요.
เย็ดแเอาสิ
새 금지 구역이 지정되었습니 다.
ต้องมาแหละ
안타 깝네요.
โปรเพเยอร์คาร์บอยบวกกันอยู่
엄청 아플 거야.
정확하게 베어드리겠습니다.
싫어요. 좀 아플 거예요. 타임! 시작할까?
빈틈투성이에요.
เอาไม่เอาให้จบวะอะไรวะน่ะ
번화가라고 써있지만 사람은 없군요.
จุดนั้นตัวปัญหาซะด้วย
새 금지 구역이 지정되었습니다.
이쪽입니다.
시작할까?
โอ้ผมเบื่อมันมากเลยอะมันดีเลยอะไอ้เหี้ย
정확하 게 베어드리겠습니다.
เมื่อกี้จบ damage ก็ได้นั่นน่ะโอ้อะไรนักหนาวะ
한때는 많은 사람들이 지나다니던 곳이었을 텐데 말이에요. 이쪽입니다.
잠시만요.
1분 후 항공 보급이 도착합니다.
잠시 집중.
피할 틈 은 주 지 않겠어요.
빈 틈투 성이에 요. 정확하게 베어드리겠습니다.
싫어요.
แม่งเอ้ยสไลด์ไปปุ๊บคิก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 สกึกสกักโข่ยเอ้ยมันจะสกึกสกักอะไรนักหนา
제게 필요한 물건이 있을까요?
เอาสกึกสกักอีกแล้ว
잠시
ไอ้คุณเนี่ย
집중. 빈틈투성이에요.
โอ้โห my god เปลี่ยนเกมเล่นดีไหมเนี่ย
새 금지 구역이 지정되었습니다.
여기는 빈틈투성이에요. 흐트러지지 않겠어요. 이쪽입니다.
나뭇가지를 밟지 않도록 조심해야겠어요.
ดูสิมันจะตามกูจนถึงวันสิ้นโลกเลยไหม รักอะไรขนาดนั้นชอบอะไรขนาดนั้น no ไม่เอาอิจิกุริเกะตัวนี้
이쪽입니다. 안타깝네요. 아, 동물이 내는 소리였을까요? 먼지 가 좀 쌓여 있네요.
เอ้ยทางใครทางมันเถอะ แม่
이쪽입니다.
นั่นใส่กันแล้ว ไม่ตามก็ไม่ได้อีก
딱히 종교 를 가지진 않았 지
เดี๋ยวมันมีโอกาสชนะอีก
생존자가 사망했습니다.
만
แตกแล้วแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
마음 이 편안해 지는 곳이 네요.
เอาว่ะ
제 검을 받아주 세요.
โอ้ย 17เลยอะจะฆ่าก็ต้องฆ่าตอนนี้อะ แล้วดูวิ่งไวมาก
빈틈투성이에요. 흐트러지지 않겠어요. 이쪽입니다. 여기까지.
생존자가 사망했습니다.
โอ้ยอย่ายุ่งกับกูแต่กูบอกอีกกี่ที
딱히 종 교를 가지진 않 았지 만
อุตส่าห์ตบ 17 ได้อี 16โผล่มาเฉยเลยครับคุณผู้ชม
뭔가 마음 이 편안해 지는 곳이네요.
สะกิดมาหนึ่งที สะกิดหนึ่งทีแล้วบิน
빈틈투성이에요.
โอ้มันเหลือกัน2คนด้วยมันเหลือกัน2คนด้วยโอ้จบแล้ว
빈틈투성이에요.
วอกชูฮูกาเดสเน่คิมิโนะโอเรวะเดสกะ กูเป็นพระเอกอนิเมะนะให้เกียรติกูหน่อย
잠깐이면 충분 합니다.
ให้เกียรติกูหน่อยครับ
빈틈투성이에 요.
โอ้แตก
생존자가 사망했습니다.
괜찮아요. 늘 이길 수는 없으니까요.
อะไรครับเนี่ย
실험이 시작되었 습니 다.
제 선 택이
ผมยังไม่ยอมนะ
틀리 지 않기를 바 라겠습니다.
ไม่ยอมหรอก
조금 더 노력 해봐야 겠어요.
มาครับได้ดาบม่วงมาแล้ว ดาบฟ้าดีดาบม่วงอะไรเรา
영 못 봐줄 정도는 아니죠?
จะม่วงหรือฟ้าในใจผมก็มีแต่คุณนะฮะ อะไร
노력해봐야겠어요.
เอาว่ะ ได้โล่ม่วงมาแล้ว
그래 도 좀 발전한 것 같습니다.
สกึกสกักมากเลย แค่เดินก็ลำบากแล้ว
눈을 뜨 면 전혀 다른 곳이겠죠.
เพราะว่าในใจผมคิดถึงแต่คุณครับ
한때 는 전혀 다른 곳이 겠죠.
มุ่งตรงไปที่ป่านะเชีย
밤이 되면 위험할지도 모르겠네요.
นี่
생존자가 사 망했습 니다.
เลยเปิดวิสัยทัศน์ก่อนนะครับ เปิดคอนโซลเหมือนปักวอร์ดนะฮะใครเล่น MOBA แล้วไม่ปักวอร์ดนะฮะ
훔쳐 보는 기분 이라서 내키 진 않아요.
ไม่ต้องมาคุยกับกู
제 검을 받아주세요.
의지는 돌풍이 될지
이쪽입니다.
그대의 부정
ชุบ
기대가 되네요.
빈틈투성이에요.
เฮ้ยไม่โดนเฉย
흐트러지지 않겠어요. 빈틈투성이에요.
쏘아줘라. 퍼져라. 날 발걸음을 걷게 해주지.
อ่า
수영을 해본 지도 오래된 것 같아요.
벗어날 수 없을 것이다.
생존자가 사망했습니다.
แตกไป ลีลาเยอะนักนะเราอะ เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะตอนนี้ของเต็มแล้วอ่ะ
밤이 되면 위험할지도 모르겠네요.
ก็ชิวๆอะครับ ก็เก่งพอตัวลองได้ อยากแค่ ไม่อยากแค่ด้วยพูดจริง
마음이 편하진 않네요.
จัดแตกไปหนึ่ง
생존 자가 사망했습니다.
อยากไปคนต่อไปวะครับ
제 검을
1분 후 항공 보급이 도착합니다.
마음을 좋은 장소죠. 흐트러지지 않겠어요. 빈틈투성이에요.
เฮ้ยเฮียเสือกโดนกูด้วยนะ จะหนีไปไหนคนสวย กลับมาก่อนกลับมาก่อนคนสวย
이쪽입니다. 여기는 안전하지 않습니다.
อ่ะไม่เป็นไรรอได้ฮะ
개인적인 감정 은 없 습 니다.
เดี๋ยวก็เจอกัน ฟาร์มมันก็ได้วะ
깨끗한 물이길 바 랄 뿐입니다.
Don't be afraid นะครับผมไม่ต้องกลัว
제 검을 받 아주세요. 이쪽입니다. 흐트러지지 않겠어요. 이쪽입니다.
โอ้กระโดดไปนู่น มันอะไรวะเนี่ย รอแป๊บรอแป๊บ โอ้วิ่งไวมาก
이쪽입니다. 흐트러지지 않겠어요. 이쪽입니다. 의료 설비는 제대로 갖춰져 있을 지 모르겠 네요.
อีนี่มันผิวมากเลยครับ
먼지가 좀 쌓여 있네요.
น้องหมัดเมาเนี่ย
1분 후 항공 보급이 도착합니다.
นอกจากผิวแล้ว ยังกวนตีนซะด้วย
빈틈 투성이에요. 잠시 집중. 마지막입니다.
자가 사망했습니다.
겠네요.
เจอเพลงดาบเสียบตูดเสียบดากเป็นไงมึง พี่รอเล่นกับพี่อย่ารอเล่นกับพี่พี่ไม่ชอบน้องพี่ไม่ชอบ
의료 설 비는 제대로 갖춰져 있을지 모르겠네요.
อ่ะบ่ชอบเนอะ อ่ะเหนือก็ได้ญี่ปุ่นก็ดีคนใกล้ๆฮะ อาจจะบวกกับบางสิ่งอยู่ ที่เขาก็อาจจะเก็บเวลเหมือนกับเราก็ได้ ลองไปทักทายเขาดีกว่า
의료 설 비 는 제대로 갖춰져 있을지 모르겠네요.
เฮ้ยนาย นายสบายดีเปล่านี่ไงนี่ไง
빈틈투성이 에요.
ไปชุบ ปั๊บไปไหนไปไหน
잠시 집중.
새 금지 구역 이 지정 되었습 니다.
รอบนี้ไม่รอดรอบนี้ไม่รอดน้องรอบนี้ไม่รอด
이쪽입니다.
ปั๊บ
연쇄 처
알겠습니다.
แตกครับโอ้
치
คนไหนมันจะเก่งขนาดนั้น ไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วเมื่อกี้แพ้มา
도망쳐 보시죠.
생존자가 사망했습니다.
는 제대로 갖춰져 있을지 모르 겠네요.
เสียงอยู่ตรงไหน
소란을 피울 만 한 곳은 아닌 듯합니다.
บวกกันตรงไหนวะน่ะ ต้องทักทายแล้วฮะ
안타깝네요. 아, 잘 쓰겠습니다.
เอานี่ไงนี่ไง
제 검을 받아주세요. 여기까 지.
싫 어요.
โอ้ยเชี่ยไม่โดนครับ
좀 아플 거예요.
잠깐이면 충분합니다.
모두 멈추세요.
ผิวซะเหลือเกิน ผิวนักน้ำมึงเนี่ย มีเลือดไหลด้วยว่ะ ไม่ธรรมดาครับคนนี้
흐 트러지지 않겠어요.
ทางเดียวที่เขาจะมาได้ก็คือตรงนี้ครับผม
잘 되었네요. 소란을 피울 만한 곳 은 아 닌 듯 합니다.
ไม่งั้นเขาต้องเดินอ้อมมากกว่านี้ นั่นแปลว่าเราสามารถดักได้ เนี่ยเสียงตีมา
빈틈투성이에요. 잠깐이면 충분합니다.
손들어! 피할 틈은 주지 않겠어요.
โอ้
흐트러지지 않겠어요.
누군가가 연속 처치 중 입니다.
โอ้ มันแรง
괜찮아요. 늘 이길 수는 없으니까요.
เกิดมาเพื่อเป็นที่สองจริงๆใช่ไหมกูจะทนกับมึงแล้วนะ Yuki เอาละครับผม ก็ตามนั้นฮะ คาวบอยก็ทำให้ทุกคนผิดหวังอีกเช่นเคย ไม่สามารถเอาที่หนึ่งกลับมาได้คาวบอยขอโทษคาวบอยสัญญาว่าคลิปหน้าถ้ายังมีคนดูอยู่คาวบอยก็จะเล่นเอาที่หนึ่งมาให้ได้นะฮะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้คาวบอยด้วยนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย รักนะ Yeah.
Wanna a sword fighting with my penis like I'm in a fucking dojo. All these bitches want me like my name was fucking JoJo. Asian penis is too tiny like it was a no-show. Bitch, don't watch your coochie, watch anime with the bro.